สวัสดีนะคะทุกคนมาพบกับวินนี่กันอีกแล้วนะคะ และก็ในคลิปนี้นะคะ เราเนี่ยจะพามาดูในส่วนของอีเวนต์ไดโนเสาร์นะคะทุกคน ในคลิปนี้นะคะเราอยู่กับทางด้านของเซิร์ฟ beta นะคะในเกม PUBG Mobile เนาะดูที่เลือกโหมดเนาะนี่เลยเห็นไหมเขาจะมีเขียนไว้เลย Dino Ground ก็กดกันเลยนะคะ ตรงนี้ พร้อมกันแล้วนะคะ ไปดูกันเลยว่ามีอะไรน่าสนใจกันบ้าง และตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่เกาะเกิดเนาะเกาะเกิดเนี่ยเขาจะมาเป็นในส่วนของธีมไดโนเสาร์กันเลยทีเดียว มาดูอันที่แนะนำนะคะเขาก็จะบอกว่ามีแบบที่เราขี่เนี่ยแบบเนาะอย่างแรกก็คือ raptor นะคะเรียกง่ายอย่างที่สองเนี่ยเขาเรียกตัวอะไรนะเรียกไม่ถูกอ่ะ <laughs> คอมเมนต์มาบอกหน่อยอ่ะนะคะ ตรงนี้แล้วก็อีกตัวหนึ่งจะเป็นทางด้านของ T-Rex ก็จะมีให้บินผ่านนะคะบินผ่านอุโมงค์ตามที่กำหนดแล้วก็จะมีของรางวัลให้นะคะ และอันสุดท้ายก็จะมีให้อาหารลูกไดโนเสาร์เนาะมาดูทางด้านของ map กันบ้างนะคะ ตรงนี้ในส่วนของ map เนาะด้านขวานะคะขวาล่างของ map นะเขาก็จะมีบอกนะคะ ก็คือ supply shop คือร้านค้าเนาะแล้วก็ Primal Zone นะคะ ทางด้านของ Dino Settlement นะคะ T-Rex นะคะ ก็ต้องบอกก่อนนะคะ ตรงที่ขึ้นว่า T-Rex แล้วก็จะมีเวลาจับถอยหลังเนี่ยเขาก็จะมีเจ้า T-Rex เนี่ยออกมาให้เราขี่ได้นั่นเองเนาะก็เดี๋ยวลงไปก่อนเนาะอ่ะแล้วก็ในส่วนของ Dino Settlement ตรงเนี้ยคือไปฟาร์มของได้นะคะ ของเยอะมากแต่ว่าจะไม่มี T-Rex ออกมาให้ขี่นะคะทุกคน T-Rex จะมีออกมาให้ขี่แค่2จุดนะคะ แต่ว่าจะมีโซนที่เป็นโซนอีเวนต์ทั้งหมด3จุดของอีเวนต์หลัก แล้วก็ทั้ง3จุดนี้นะคะ เมื่อเราเข้าไปอยู่ในโซนของอีเวนต์แล้วเราจะได้ตั๋วเกิดทันทีนะเราก็จะคือเกิดฟรี1ครั้งนั่นเองเนาะอ้าวอุ้ย <laughs> แล้วเรามายืนบนกะโหลกครับ ตรงนี้อ่ะตอนนี้เรามีตั๋วเกิดแล้วนะคะ เห็นไหมด้านขวาดูในกระเป๋านี่เลย ก็คือเราเกิดมาถึงเนี่ยเราจะมี machete นะคะ1ด้ามเนาะแล้วก็เจ้า T-Rex เนี่ยเขาจับเวลาถอยหลังอยู่นะคะ ตอนนี้ก็2นาทีครึ่งเนาะก็คือจะมีเวลาบอกนะคะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยเจ้ากล่องที่อยู่ตรงกลางตรงนี้นะคะ เรามากดเปิดได้เนาะถ้าไม่มีคนนะอ่ะเขาก็จะมีปืนจาก AirDrop มา1กระบอกนั่นเองก็คือเป็นการสุ่มนะคะ ก็รอดูเนาะแล้วก็ปืนจาก AirDrop นะคะ อันนี้ก็จะเป็นทางด้านของ AUG หรือว่า AUG นั่นเอง นี่ 20 วิสุดท้ายนะคะ ก็จะเริ่มพังประตูออกมานั่นเอง ว้าว นี่และ T-Rex ก็ออกมาแล้ว ไปดูใกล้ๆกัน T-Rex ก็เหมือนยานพาหนะนะคะ ตรงนี้ระเบิดลูกเดียวก็พังแล้วนะคะ ค่อนข้างบอบบางมากๆเลย ว้าว ขี่ T-Rex กัน T-Rex เนี่ยเขานั่งได้4คนนะทุกคนนี่ ในใจไม่ได้รู้สึกถึงทีเล็กเท่าไหร่นะนึกถึงอะไรนะไอ้ กอซิลล่า คำรามเหมือนกอซิลล่าเลย นี่เขาเดินเร็วขึ้นได้ด้วยนะทุกคน เร็ววิ่งวิ่งวิ่งสองก้าวไงเราก็เหนื่อยเราก็เดินกลับมาเดินเหมือนเดิม อันนี้เรากำลังเข้าสู่ทางด้านของ Primal Zone เนาะ Primal Zone นะคะ จะมีแค่บางจุดนะคะ ที่จะเป็นทางด้านของแบบว่าลูกไดโนเสาร์เนาะ โดดลงมาละอ่ะ เดี๋ยวเราแวะมาให้อาหารลูกไดโนเสาร์กันหน่อย เขาก็มายืนรอกินเนาะ นี่ ลูกไดโนเสาร์ตัวพอๆกับแมวใหญ่กว่าแมวนิดนึง ลูกไดโนเสาร์ น่ารัก ไปตรงอื่นต่อ อันต่อมาเนาะที่ทุกคนน่าจะสนใจน่าจะเป็นทางด้านของ raptor นะคะ ก็ทางด้านของเจ้า raptor แล้วก็นกเนี่ย ก็คือเขาอยู่แถวนี้แหละ raptor นะคะ เราจะมาขี่ได้คือเราจะต้องยิงเขาก่อนนะ โอ้โห เป็นฝูงเลยเหรอ อ่ะ เรายิงเขาปุ๊บเขาก็จะร่วงนะคะ เป็นแบบนี้ไป แล้วเขาก็จะกระพริบกระพริบใช่ไหม แวะเก็บของแป๊บ อ่ะ เราก็จะกดคำว่าอ่านว่าอะไร time หรือเปล่า แทม อ่ะ กดเข้าไปแบบนี้นะ มันจะเป็นรูปเชือก ก็คือเรากำลังจะขี่เขานั่นเอง ตอนนี้เราก็มี raptor มาขี่แล้วนะคะ raptor เขาก็จะกระโดดได้แบบนี้ เหลืออะไรที่เรายังไม่ขี่ นกใช่ไหม อ่ะ นกก็จะอยู่แถวนี้นะคะ ดูต้นไม้เอาไว้ นกจะอยู่ใกล้ๆต้นไม้ นกเหมือนกันนะคะ ต้องทำเหมือนกัน คือต้องยิงให้ร่วงเท่านั้นนะ นี่ นกจะยิงยากนิดนึง อ่ะ แล้วก็ร่วงแล้วนะคะ ก็ออกไปเก็บซากก่อน อ่ะ พอกระพริบปุ๊บ พอเขาเป็นแบบนี้ปุ๊บเราก็กดผูกเชือกได้เลย นี่นกเขาก็จะมีเหมือนเป็นกิจกรรมให้ทำนะ เป็นแบบนี้ ให้ทำให้ดู ตอนนี้พวกปุ่มพวกอะไรอาจจะยังบั๊กอยู่นะคะทุกคน แบบยังไม่เต็มร้อยนะ เพราะว่าเป็นเซิร์ฟ beta เนาะ บินไม่ยากนะ บินไม่ยาก ว่ายจะไม่ทันแล้ว โอ้โห ไม่ทัน แล้วถ้าเราลงจากนกจะเป็นแบบนี้ ลงจากนกเขาก็จะมีร่มชูชีพให้เรานั่นเอง แบบนี้เลย แล้วก็กล่องเมื่อกี้นะคะ ทันไหม อ๋อ ทันอยู่ กดใช้ได้เลยนะคะ ก็จะมีของให้ประมาณนี้เนาะ อ๋อ นี่ความพิเศษของนก เดี๋ยวให้ดู บอร์ดมาพอดีเลย บินก่อน เห็นคำว่า ไอ้นี่ไหม คำว่า grab เนาะ นี่เลือกวงไปตรงที่บอร์ด นี่ดูนะ จริงๆอ่ะ มันเหมาะกับการที่แบบเราหิ้วเพื่อนร่วมทีมไปมากกว่าเนาะ แบบเอ้ยไม่มีรถอย่างเงี้ย เราก็หิ้วเพื่อนร่วมทีมไปกับเราได้นั่นเอง นี่ ดูความโกงดิยิงกลางอากาศได้ด้วยอ่ะ ไม่รู้พอมาเซิร์ฟจริงแล้วจะเป็นแบบนี้ไหม อ้าวลืมนกไปข้างบน มีใครมึนแบบเราไหม <laughs> ใช่ไหม นี่ลืมนกไว้ข้างบน จบละ นี่จอดนกไว้บนหลังคา ลืมตัว ดู โอ้โห จบแล้วลูกฉัน ลืมไปว่ามีตัวเกิด เรียก raptor ก่อน มาแล้ว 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 ดูท่าวิ่งดิ ท่าวิ่งโคตรตลกอะใกล้ๆอะ นี่ โอเค เดี๋ยวเราจะไปกดกล่องอันนั้นกัน ทุกคน ปึ๊บ เลย เบรกเกือบไม่ทัน เอาน้องมาจ่อไว้ตรงนี้ก่อน เอ้ย raptor มาจ่อไว้ตรงนี้ก่อน ว้าว ตัวสุดท้าย ตัวสุดท้ายแล้ว เรียบร้อย โคตรเท่เลย
We're the best.
โอ้โห เป็นยังไงกันบ้างคะ ตรงนี้ก็พาไปดูนะคะ วิธีการขี่ไดโนเสาร์ในแบบต่างๆ แล้วก็หลักๆก็มีทั้งหมด3อย่างนะคะ ที่เราสามารถขี่ได้เนาะ วิธีการขี่หรือว่าวิธีการสังเกตนะคะ ว่า เอ๊ะ เจ้าทีเล็กเนี่ยต้องไปเอาจากที่ไหนยังไงเนาะ หรือว่าเจ้าแรปเตอร์นะคะ หรือว่าเจ้านกตัวนั้นคืออะไรนะ คอมเมนต์บอกหน่อยนะทุกคน <laughs> อันนั้นคือเราจะต้องเหมือนแบบว่ายิงให้เขาร่วงก่อนนะคะ แล้วถึงจะเอาเขามาขี่ได้นั่นเอง แล้วก็โอ้โหช็อตที่น่ารักที่สุดก็คงจะเป็นการให้อาหารเจ้าลูกไดโนเสาร์นะคะ น่ารักมากๆเลย สำหรับคลิปนี้ก็ลากันไปก่อนนะทุกคน ขอบคุณที่แวะเข้ามารับชมนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้านั่นเอง คลิปนี้นะคะ อยู่ในเกม PUBG Mobile ในเซิร์ฟเบต้า